ในคลิปนี้นะครับผมจะไปแกล้งคนด้วยการทำให้ตัวเพื่อนของผมล่องหนไปแอบขึ้นรถผู้เล่นคนอื่นแล้วรีบขับรถพาผู้เล่นไปจกปูนเดี๋ยวเราดูกันว่าคนที่โดนแกล้งจะมีใครโดนตำรวจจับหรือเปล่า
ยังไงวะคือกูล่องหน
อ่ะเอาง่ายๆมึง มึงเอาไม่ใช่อันนี้มันปล่อยวะเอาอุ้มอ่ะปุ๊บกูจะให้มึงล่องหนกูจะปล่อยมึงปุ๊บมึงจะล่องหนใช่ไหมคราวเนี้ยกูจะให้มึงอ่ะแอบแอบขึ้นรถคนอื่นอ่ะแล้วก็พาไปจกปูนอ่ะ
ปุ๊บ อืม อ่ะฮะ อ๋อเอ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 อ
ก็คือมึงมึงล่องหนอยู่มันก็จะไม่รู้ว่าใครใครขับให้มึง
แล้วก็พาไปจกปูนแล้วมึงไปจกปูนรอกูตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่กูจะไปจกปูนรอแล้วคือมึงมาจุดที่กูจกอ่ะตำรวจมันก็จะมาเจอไอ้คันนั้นมันก็จะไล่หรือว่ามันมันจะพูดคุยอะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็รอรอดูไง
โอเค โอเค โอเคได้หาเหยื่ออะไรละกัน
เนี่ยในในในกระดาษเนี่ยมึงหาเหยี่ยวเลยกูว่าเอาใกล้ๆก่อนเราอยู่ข้างๆแหละ
นี่ไง เออเนี่ยยืนคุยกันเต็มเลยเนี่ยเตะลงได้ไหมเนี่ย
มึงมึงมึงไม่ต้องเตะเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้ตัวเอาแบบเอาแบบมันลงรถแล้วมึงก็ขึ้นขึ้นรอจังหวะที่เป็นแบบนั้นดีกว่าไม่ต้องแบบถีบมันลง
โอเคได้
พอมันขึ้นปุ๊บแล้วมึงพาไปละ เฮ้ยมันจะขึ้นฝั่งนี่วะ เนี่ย มันขึ้นแล้วมึงไปนะเออไป
มึงเออเออมึงจกเลยจกเลย มันหาอยู่
นี่กูหา
ใครวะเนี่ยมองไม่เห็นนะ
กูหากองปูนให้อยู่แป๊บนึง
ใครวะเนี่ยมองไม่เห็นมันบอก มึงอยู่ไหน
กองปูนไอไอริมถนนริมถนนริมถนน
มึงอยู่ไหนมันฮัลโหลอยู่
เออเนี่ยเนี่ยมึงมึงมึงอย่าเพิ่งจอดมึงขับวนก่อนขับวนก่อนขับวนก่อน
อันไหน โอเคโอเค
กูกำลังจกพอตำรวจมาปุ๊บมึงมาจอดเลย
มันบอก
เฮ้ยเองใครวะเนี่ย
มึงมึงขับวนแถวนี้แหละ
เฮ้ยมันบอกว่าเฮ้ยใครวะเนี่ย
ตำรวจมาเปล่าวะ
มายัง
เอ้ยสัมภเวสีลงรถไปดิ
กูกูจกอยู่กูจกอยู่ตำรวจยังไม่มาเลย
มันบอกเฮ้ยสัมภเวสีอะไรไม่รู้
ให้ลงรถไปดิ
ไม่มันไล่กู
ไอ้เหี้ยกูบอกว่ามึงงงอะ
น้อง ลงรถหน่อยได้ไหม
มันไล่กูเนี่ยลงไปดี
มึงมึง มึงอย่าไปไกลอย่าไปไกลอย่าไปไกลเดี๋ยวไม่ทันไอ้เหี้ยตำรวจไม่มาว่ะกูจกต่อนะกูจกต่อ
แล้ว มันบอกแล้วแต่
<laughs>
มันยังมันงอนแล้ว
กูจกอยู่กูจกอยู่มึงต้องมาถึงก่อนที่ตำรวจจะมาด้วย
เออมึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่กองกองข้างหลังเนี่ย
โอเคมึงอยู่ไหนอะ
เออเนี่ยกองที่ห่อเนี่ย
ตำรวจไม่มาดิเฮ้ยมาแล้ว
ตำรวจไม่มาว่ะเฮ้ยมาแล้วแล้วมึงมึงจอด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 เลยจอดแล้วลงเลย <laughs>
คุณตำรวจครับคุณตำรวจเห็นผีไหมเนี่ย
เอ้ยมึงมึงอย่า
ไม่เห็นน่ะ ผมไม่เห็นน่ะ จริงๆอันนี้จริงๆเลย
ไอ้ผมก็ไม่เห็น ผมก็ไม่เห็น เขาก็ขับรถผมมา
ตำรวจจะไล่ไหม
เขาขับรถผมมาอะไรก็ไม่รู้มันคุยกับใครไม่รู้เนี่ย
เมื่อกี้ timing มึงแบบอันนี้เว้ย ยังยังไม่เป๊ะแบบตำรวจมาเห็นตอนนี้มึงขับพอดีไง เฮ้ยมาไล่ไหม
ชิบหายแล้วมันชนกูเพื่อนชิบหายละไอ้จีเอากูไปด่วน ชิบหายแล้วมันยิงกู
มึงเลขอะไร เลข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 
แป๊บนึงแป๊บนึงกูหลบอยู่
มึงเลข เลขอะไรเพื่อน
กูกูเลขอะไรวะ
กูกูเจอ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 
เก้าเจ็ดเก้า เออเออ เออ
ไอ้เหี้ยมันคุยกับตำรวจว่ะไอ้เหี้ยตำรวจไม่ไล่ไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เหี้ยตำรวจทำไมมันอันนี้อ่ะตำรวจมันต้องแบบค้นตัวค้นอะไรหน่อยไม่ได้วะ
เออใช่มาถึงปุ๊บแบบถ้าอย่างนี้อ่ะถ้าอย่างนี้กูมามามาแบบมาจกปูนแล้วกูเหลี่ยมอย่างนี้ตำรวจก็อันนี้ดิ
เออ
หลงกลกูดิไอ้เหี้ยเออ
ตำรวจก็ปล่อยฟรีนี่ไอ้เหี้ยเหยื่อละ
เฮ้ยซิก้าซิก้ามึงเห็นหน้ากระดาษไหมหน้ากระดาษ
กูเห็นละกูเห็นละ
ตรงตรงที่มันมันกดเงินนะเพื่อน
เออ
เดี๋ยวกูดึงมึงมาให้
เออปล่อยมันซ่อมก่อน
มายัง มึงมึงให้มันซ่อมก่อนนะเฮ้ยมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว เออมึงไปกับมันก่อน แล้วตำรวจมามาจอดอะไรตรงนี้
ไม่รู้
เออเออเออมันจะเก็บรถเปล่าวะ
อือหือทรงนี้
ไอ้เหี้ยกูว่าชัวร์ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เก็บสลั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 บ
เอออันนี้สลับเหรอ
เออเออมึงสตาร์ททิ้งไว้เลย มึงสตาร์ททิ้งไว้เออมึงขับไปรอเลยเพื่อนมันจะทำอะไรอะ
<laughs> มันจะทำอะไรวะ
ไม่ทำอะไรของมันวะ
เอาเอา
อะไรของมันเนี่ย
ชิปอีไม่พักเหี้ย
เหี้ย กดขึ้นกดขึ้นกดขึ้น ไอ้เหี้ยมันไม่กดขึ้นว่ะ
กด F กด F
อ๋อยังไงมันปลดล็อกละ
เออเออ F แล้ว
ขึ้นแล้วเพื่อน เอาเหี้ยล็อก
อ้าว
ขึ้นแล้วไปไปไป
ไป มึงเอาตรงไหน
ที่เดิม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 
ใครขับอ่ะมันถาม
เออที่เดิมได้ที่เดิมได้มายังมายังใกล้ถึงแล้วบอกกูนะกูจะจก
เออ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 มาแล้ว เออใกล้ถึงใกล้ถึงเอาเลย
กูจกละกูจกละเดี๋ยวกูดูตำรวจให้มุมสูงมึงพยายามขับวนตรงนั้นอ่ะไม่ให้มันลงอ่ะเขาเข้าไปใกล้ๆเลยเพื่อนใกล้ๆที่จกไม่งั้นไม่งั้นมึงจอดจอดไว้ก็ได้อ่ะแต่ถ้าถ้าถ้ามันลงปุ๊บมึงต้องขยับรถนะไม่งั้นมันจะถีบมึงลงเฮ้ยตำรวจมาตำรวจลงเลยลงมึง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 ลงเฮ้ยไม่ต้อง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 ขึ้นขึ้นขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่มา
เออ นั่นไงนั่นไง อันไหน อันไหน เฮ้ยฮัลโหลครับ อะไรของมึง ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนกองเปลี่ยนกองเปลี่ยนกอง
มาตรงไหน
ไอ้ข้างบนตึกเลยเพื่อนตึกยี่สิบสี่เนี่ย
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูมึงมาใต้ตึกปุ๊บกูจกอ่ะกูจก
ตำรวจไปไหนวะ
ตำรวจไปไหนหมดวะ เฮ้ยเปิดบ่อมาสองคันสองคันนี่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วกูขึ้นไปทันไหมเนี่ยเฮียแล้วรถนี่โคตรช้าไอ้สัตว์
ทัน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  มึงมาถึงแล้วมึงจอดนะเร็วๆ คันข้างข้างล่างคันหนึ่งข้างบน เออเออมึงจอดเร็วจอดจอดจอด
เฮ้ยมันฟักอยู่กูไอ้เหี้ยมันฟักอยู่กูดูดิ
แต่ตำรวจ กูว่ามันไปฟ้องตำรวจแน่เลยอ่ะ
ตำรวจใครขับไม่รู้อ่ะเขาไม่เห็นตัว
เออ
อะไรนะครับ
คนขับไม่เห็นตัว
คนขับไหนครับผม
เนี่ยมีคนขับรถน้องมา น้องไม่ได้เป็นคนขับมาเมื่อกี้
ต้องเล่นแล้วแหละ
ต้องเล่นตำรวจให้เล่นเนี่ย
เออใช่เหรอตำรวจบอกเหรอ
เออมันต้องอย่างนี้ดิตำรวจเออ
พี่มาเช็คตัวน้องได้พี่ก็เห็นน้องไม่ใช่หรอ
เออใช่เดี๋ยวกูขึ้นไปด้วยไอ้เหี้ย
นั่งอ่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวขอค้นรถนะ
ได้ครับ
เฮ้ยว่ะคนรถว่ะ
เฮ้ยมันจะค้นรถแล้วกูค้นตัวเอ้ยกูยัดปูนไม่ได้ไหม
ต้องจับจริงๆนะครับผม
มึงเอาปูนใส่มันด้วย
เออเหี้ยแต่ตำรวจจะเห็นตอนกูกิฟอะดิไม่
ได้ด้วยเหรอ
สุ่มเสี่ยงครับ
ได้ว่ะ
ผมเสี่ยงว่ะ
เออ งั้นหนีงั้นหนี
เออใช่แต่มันจะโดนสุ่มเสี่ยงมันต้องหนีปะ
ขอหนีได้ไหม
ได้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 จะโดนคดีเพิ่มนะ
อ่ะ
เฮ้ยมันจะหนีว่ะ
คันเดียวได้ไหมหนีคันเดียวได้
เย็ดเย็ดเย็ด
ถ้าสุ่มเสี่ยงอ่ะมันจะเบาห้าทีมั้ง แต่ถ้าหลบหนีเพิ่มก็เป็นสิบห้า
อ๋อแล้ว อ๋อแล้วมันโดนกี่บาทอะ
มึงคิดว่ามันจะเลือกอะไร
ไม่แน่ใจ
กูเลือกโดนจับ
แต่ร้อยแหละถ้าสุ่มเสี่ยง
ยังไงคันนี้ก็หนีไม่รอดไอ้เหี้ย
กูดูสภาพรถ
ชอบไหมหรือว่าจะเล่น
งั้น งั้นงั้นงั้นขอเปลี่ยนเป็น อา สามสองได้ไหมแล้วหนีอ่ะ
เย็ดเย็ดเย็ด
เฮ้ยอย่าเปลี่ยนรถขอเปลี่ยนรถวะ
ไม่ได้จริงๆครับผม
งั้นงั้นงั้นน้องยอมก็ได้ครับ
โอ้ยอมแบบง่าย
ไอ้เออเออตำรวจมันต้องอย่างนี้ดิต้องแบบ
ๆเออใช่
ต้องแบบต้องค้นตัวต้องเช็ครถใช่ต้องไม่ได้ไม่งั้นคนจะใช้เหลี่ยมแบบนี้ใช่ปะล่ะถ้าแบบนี้เดี๋ยวกูมาจกปูนแล้วกูบอกเอ้ยตำรวจใครไม่รู้ล่องหน
ไม่ได้ เออ ใช่ เออ
ขับพาพาผมขับมาอย่างเงี้ยไอ้อย่างอย่างงี้ก็แม่งปูนฟรีดิ
เออ
มึงขึ้นยัง เออแอบขึ้นแอบขึ้น
<chuckles>
นี่นี่นี่ไอ้เสื้อแดงเสื้อแดงขึ้น เฮ้ยเฮีย มันจะขึ้นฝั่งซ้าย
เอาแล้วไปไหน
มันต้องกด F ไปไป
<laughs>
ตำรวจเงียบกิ๊บไม่มาว่ะไอ้เหี้ย น่าจะไล่เคสอื่นอยู่อ่ะ
พี่แหลมอยู่ไหนอะ
เฮ้ยโอ้โหมันมันโทรหาพี่แหลมแล้ว
พี่แหลมไหน
ไม่รู้
มึงลงมาข้างล่างมึงอย่าไปไกลเพื่อน
รถผมมันขับเองอะแล้วผมทำไงอะ
รถผมมันขับเองแล้วผมต้องทำไง
<laughs> มึงขับไปไหนเนี่ยตอนเนี้ย
กูเหินอยู่แถวหลังสอนอเนี่ย
มึงขับมาเอ้ยไม่ไม่มึงอย่าไปไกลอย่าไปไกลเดี๋ยวตำรวจมาแล้วไม่ไม่ทันเพื่อน
รถผมมาซ้อมเหินเองอะ
โอเคได้
อยู่ตรงอะไรท่อท่อระบายน้ำหลังสอนอเนี่ย
ตำรวจไม่มาว่ะ มึงกลับมากลับมา
มันบอกมันซ้อมเหินอยู่เนี่ย
ก็รถมันมาซ้อมซ้อมเหินเนี่ย
ไอ้เหี้ยตำรวจเงียบกิ๊บกูจกอีกกองแม่งเลย
มันบอกรถมาซ้อมเหินมา
ไงไง ไม่มีคนขับ
มีด้วยวะไอ้เหี้ย
ไม่มีใครขับนะรถมันมาซ้อมเหิน
เคสเยอะหรือว่าอะไรวะ
มันบอกว่าจกปูนหน่อย มันบอกจอดนะครับจอดนะครับจกปูนหน่อย
อะไรมันจะจกเหรอ
เออ
เอาเหี้ยมันจะจกเอง
อ้าวไอ้เหี้ยได้แล้ววะ ไอ้
เออแต่ถ้ามันจกเองแล้วมึงขับให้มันแล้วมึงเอาเกมก็ได้นะเหี้ย
เออเดี๋ยวโดนกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
งั้นเอางี้มึงพามันไปจกมึงพามันไปจกแล้วมึงพามันเกมเลยมึงขับแบบเกมอ่ะเออเนี่ยมึงจ่อยมาขึ้นไป
โอเค โอเค
Go let's go
<laughs> ไอ้เหี้ย แม่งเล่นด้วยว่ะ
เป็น เป็นเพื่อนกูเลย
งั้นงั้นมึงพาพามันเกมแล้วเพื่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูไปทำรถให้มันใกล้พังดีกว่าไอ้เหี้ย
เออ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 
แล้วให้มันขับเอง
เออเออมึงมึงชนเลยมึงชนเลยตำรวจไม่มาวะ มันไม่งงหน่อยเหรอวะว่ามันมากับใครอ่ะ
โอเค เออ
มันมันลงมาแล้วมันลงมาไปตึกอีกอันนึงไอ้ตึกข้างๆเนี่ยไอ้ตึกข้างๆมีเพื่อนไอ้ตึกที่มันบันไดอีกอันนึงอ่ะไอ้เหี้ยตำรวจก็ไม่มาเนาะมันก็ได้ปูนฟรีอ่ะ
มันไปแล้ว โอเค ควันขึ้นขนาดนี้มันยังไม่สงสงสัยอีกเหรอวะ
<laughs> เออมึงจ่อยมันมึงจ่อยมัน
เดี๋ยวมันบอกใครไม่รู้พากูไปจกปูนฟรี
<laughs>
มึงโดนคดีหัวโตนะกูบอกก่อน
ไอ้เหี้ยนี่เล่นด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ เสือก ตามน้ำด้วยนะไอ้เวน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาโดนจับปุ๊บกูจะยัดปูนมาอีกไอ้เหี้ย กูบอกเลยติดคุกหัวโตอ่ะ
โดนแน่
ตอนนี้กูมีปูนในตัวสิบถุงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูยัดปูนมันอีก
แต่ตำรวจไม่มาว่ะ
เออตำรวจไม่มาไอ้นี่ก็จกยาวเลยดิเฮ้ย
ปูนฟรีดิ
มีคนมาอีกว่ะ ไอ้เหี้ยมีเรื่องไงปะวะไอ้เหี้ยควักอาวุธซัดกันแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เออเออไอ้เหี้ยกูว่าโดนแทงละ มึงไปดูดิ
กูมาดูอยู่
คนจบปูนกูดูหรือเปล่า
เฮ้ยมันควักมีดไล่ไอ้เหี้ยเอาเรียบร้อยไอ้เหี้ยเอาเอาไอ้เหี้ยนั่นวิ่งหนีเอาเอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีอะ
ใช่เหรอ มันมีเรื่องกันเหรอ
ไอ้กามันวิ่งหนี
มันวิ่งไปลงทางไหน
มันมาเอามึงแล้ว
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
ขึ้นรถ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 เดี๋ยวกูพาหนี เออ
Let's go let's go
ไป เออ
ไอ้เหี้ยมันตามไว้อะมันตามสิกา
เฮ้ยนี่โดนกระทืบเนี่ยกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยมันตามสุดว่ะไอ้เหี้ยสูตรขาวสุดว่ะมันน่าจะเป็นตึกมันปะวะใช่ปะชิบหายละ
โดนล่าว่ะเพื่อน
ชิบหายละไอ้เหี้ย เอ้ยมึงจุกมึงจุกโชว์มันดิ ไอ้เหี้ยแล้วรถมึงก็พังด้วยนะ มึงไปไหนแล้ววะ
กูไม่น่าทำเลยเฮีย
เฮ้ยมันมันหลงมันหลงมันหลงมึงแอบได้มึงแอบซอกได้
สวยสวย
มันหลงมันหลงมึงอยู่หลารถมึงอยู่ไหน
นี่โหมาไกลแล้วเพื่อน
โอเคโอเคมันหลงมันหลงมันหลง
เฮ้ย ว่าไง มึงโดนอะไรอ่ะ
ไหนวะ
ฮะ มึงโดนอะไร
โดนนะชูล่า
มึงโดนอาชูล่ามันบอก มึงไปทำอะไรมา
มา
ไหนวะ
มึงไปทำอะไรมา
ไปจกร้านเพชรโดนแทง
มึงไปจกของเขาเหรอ
นิดหน่อยนิดหน่อย
มันไปขโมยของเขามาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูว่าอะไร
สมควรเลยเวน มันก็เก่าพอตัวนี่หว่า
พอมันพอพอเหี้ย
เออ
หลังจากนี้มึงโดนเองก็ไม่เกี่ยวกับกูละ
เออไอ้เหี้ยชีวิตมึงนี่น่าอดสู้นะไอ้สัส
กูกูแนะนำนะมึงรีบเปลี่ยนเสื้อแล้วเปลี่ยนสีรถ กูไปละกูไม่เกี่ยว
เออกูจริง เหี้ยปล่อย